เอ็นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเสริมแรงส่งของตัวไม้อะเข้าไปตามซูเปอร์สปอร์ตแล้วพุบเยอะมากแล้วเลือกไม่ถูกเลยนะคะ
เยอะมากอืม ถ้าเกิดว่าเราใช้ตบเนี่ยมันให้แรงดีดที่สูง
ขอเอ็นที่ตบเสียงดังๆพี่เปิ้ลจะแนะนำยังไงดี
ดูหลังซองก่อนเลย ดูหลังซองก่อนเลย
อ่าความหมายของตัวนี้คืออะไรหย่อนช้าหย่อนยากยังคงความ
เดานะเดานะ
เอ็นของเรามีเยอะมากเลยในวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องของเอ็นไม้แบตเลือกแบบไหนดีอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
กิจกรรมจองแคมป์ by Jongnow ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ปีนี้เรายังจะมีจองแคมป์ Original จองแคมป์ Lady และจองแคมป์ Special อยู่เหมือนเดิม อย่าลืมติดตามนะคะ
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ The Collections Room ใน อี พี ที่ เจ็ด นี้นะคะ หลายคนก็อยากให้เรามาช่วยให้ความรู้แล้วกันเหมือนแบ่งปันประสบการณ์จากการใช้เอ็นยี่ห้อต่างๆนะคะ เรื่องของเอ็นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เลยที่ขาดไม่ได้เมื่อเวลาที่เราซื้อไม้แบดมินตันดีๆมาสักหนึ่งไม้และเอ็นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าจะช่วยเสริมแรงส่งของตัวไม้อะให้ดียิ่งขึ้น
อืม ใช่
นะคะ ตัวสเปคของ เอ็น ที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ็น เส้นเล็ก จะมี ศูนย์จุดหกสาม มิลกับ ศูนย์จุดหกหก มิลที่อยู่ในมือของพี่เปอร์นะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายแบรนด์ด้วยกันเนาะในท้องตลาดนะคะ ก็จะมีทั้ง Yonex Victor Li-Ning Fillet แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ก็อย่างเช่น ฮันเดรด นะคะ
Hundred
ซึ่งแต่ละคนพอเข้าไปในร้านแบดมินตันหรือเข้าไปตามซูเปอร์สปอร์ตแล้วพุบเยอะมากแล้วเลือกไม่ถูกเลยนะคะ
เยอะมากอืม
อี พี นี้เราก็เลยอยากจะลองมาคุยใน เอ็น ที่เป็นกลุ่มของเส้นเล็กๆก่อน ซึ่งคุณสมบัติของ เอ็น เส้นเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะพี่เปอร์
อ่าก็คือมันจะให้แรงดีดที่ดีเนาะหรือที่พูดกันง่ายๆก็มันจะมันเด้งอะไรเอ็นมันเด้งดี แต่ว่ามันก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นขนาดที่มันเล็กอะแต่เล็กแต่เกือบไปกลางๆ ก็คือ ศูนย์จุดหกหก กับที่เล็กเลยเนี่ย
ศูนย์จุดหกสาม
ศูนย์จุดหกสาม
แต่ในตลาดตอนนี้ที่เล็กที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่ง
จุดหกหนึ่ง
เป็น เอ็น ของเอ่อ Yonex Aerosonic
โยเน็ก อ่าใช่
นะคะ ก็จะเป็น เอ็น ที่เส้นเล็กที่สุดเลย ทีนี้พอเวลาที่เราเลือกซื้อ เอ็น เนี่ย คุณสมบัติของ เอ็น ข้างหลังซองเวลาที่เราไปเลือกซื้อค่ะมันก็จะมีบอกอยู่ว่า
อืม
หนึ่ง power เป็นยังไง ตัวนี้คืออธิบายให้ฟังหน่อย power control sound durability
อ่า power ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ตบเนี่ยมันให้แรงดีดที่สูง แล้วตามมาก็จะเป็นเรื่อง
control
control control ก็แบบว่าเวลาเราวางลูกอะไรอย่างเงี้ยมันให้
ความแม่นยำที่ดีไหม
เออความแม่นยำที่ดีไหมเพราะเอ็นบางตัวบางชนิดเนี่ยบางทีมันเส้นเล็กมากถ้ามันเด้งเกินมากไปเนี่ยบางทีคนที่ชอบเล่นวางมันจะไม่ชอบชอบเส้นที่หนาขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมานี้นะ
อืม ซาวซาวอันนี้คนอยากรู้ว่าเสียงดังๆ
เอ็นเสียงดัง
ทำไมเอ็นแต่ละตัวเสียงถึงไม่เหมือนกัน
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีของเขาที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยที่เคลือบเอ็นมา
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเลยละกัน ก็คือเวลาที่เราเหมือนเล่นกีตาร์
ถ้ากีตาร์เล่นกีตาร์นะเอ็นเส้นเส้นล่างๆเล็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแหลมขึ้นมาใช่ไหมพอเส้นใหญ่ๆขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นเสียงเบสเวลาตบอ่ะเอ็นเส้นเล็กกับเส้นใหญ่อ่ะมันก็จะให้เสียงต่างกัน
อืม โทนของตัวเสียงต่างกัน
ใช่ ยิ่งเล็กก็ยิ่งแหลมอ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนถามว่าขอเอ็นที่ตบเสียงดังๆ พี่เปิ้ลจะแนะนำยังไงดี
ดูหลังซองก่อนเลยดูหลังซองก่อนเลย
อ่าคือเสียงดังเบาอ่ะมันก็อาจจะมีหลายองค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือว่าคุณตีโดน sweet spot หรือเปล่า องค์ประกอบที่สองก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแต่ละยี่ห้อ แต่ละตัวเอ็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเอ็นเส้นเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงกระทบที่ที่พี่เปอร์บอกว่ามันก็จะแหลมกังวานนะคะ คราวนี้เราต้องไปดูแล้วพอเราได้เอ็นที่แบบ ศูนย์จุดหกสาม ที่ในเนี้ยเขาก็จะบอกว่าโอ้เสียงเนี่ยค่อนข้างแบบให้คะแนนเกิน สิบ เลย อย่างเช่นตัว Ultrasonic หกสิบสาม ของ Felet ตัวนี้นะคะเขาให้คะแนนของเสียงพี่เปอร์ลองอ่านสีข้างหลัง
อันนี้ให้ทะลุ
เกินเกินสิบ
ให้ทะลุ limit
ข้างหลังเขาเขียนว่าให้เกินสิบแต่ต้องบอกตามตรงว่า เอ็น Fillet ตัวนี้ยังไม่เคยลอง เรายังไม่เคยลอง แต่ว่าดูจากสเปคแล้วเนี่ยน่าลองเหมือนกันแต่ราคาก็ขนลุกเลย
อืม
เอ็น ตัวนี้ให้ทายราคาเท่าไหร่ แต่ละคนคงอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่เรารู้อยู่แล้ว
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วอ่า
สามร้อยเก้าสิบ บาท บางคนบอก สามร้อยเก้าสิบ บาทมีค่าขึ้นเอ็นอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทก็เป็นเอ็นราคานี้เลยนะคะ ก็เป็นเอ็นเส้นเล็กๆนะคะ ที่บอกว่าเสียงจะค่อนข้างดังและกังวาน อย่างเช่นตัว Fillet ก็ สามร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่อนข้าง
อืมแพงนะอืมแพงนะ
แพงแพงเลยแหละ แพงเลยแต่ว่าถ้าถามถ้าถามแบบนะเหมือนว่าเป็นเอ็นที่เหมือนอยากลองเลยครั้งหนึ่ง
ดีหรือเปล่าไม่รู้ต้องลอง
จะไปลองขึ้นดูแล้วถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกรอบนึงถัดมาที่อยู่ในมือก็จะเป็นของ Victor นี่ก็ ศูนย์จุดหกสาม เหมือนกันนะคะ วี บี เอส หกสิบสาม ถ้าเป็น เอ็น เส้นเล็กๆเนี่ยคะแนนความ control เนี่ยมันจะลดลงมา ซึ่งตัวเสียงที่ได้อะส่วนมากจะเป็นคะแนนแบบ แปด เก้า สิบ แปดเก้า
อืม
สิบ
เสียงดังพวกนี้เสียงดังอยู่แล้ว
ตัวนี้เคยตีแล้วนะคะ ก็จะเป็น เอ็น ที่ค่อนข้างเด้งนุ่มที่ขึ้นมาก็จะ ยี่สิบแปด ปอนด์ เอ็น พวกนี้ค่ะ คือสามารถรับแรงตึงได้สูงมากๆเลย แต่ที่คนจะชอบสงสัยมาว่า เอ็น เส้นเล็กขึ้น สามสิบ ปอนด์ได้ไหม คือมันอยู่ที่สเปคของตัวไม้แต่ละรุ่นที่จะรับแรงตึงได้ไหม
อืม
แต่เอ็น พวกนี้เขาผลิตมาเพื่อให้มันขึงด้วยแรงแรงตึงได้อยู่แล้ว
ก็ขึ้นได้แต่ว่า ถ้าใครฟาดหนักๆก็
ไม่แนะนำ
<laughs> ไม่แนะนำไม่แนะนำจะขึ้นขึ้นมากใช่
สำหรับใครที่เป็นสายบุกชอบแบบหนักๆ แล้วมีปัญหาเรื่องเอ็นขาดง่ายๆ อย่าง ศูนย์จุดหกสาม ที่อยู่ในมือของแหวนอยู่ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำ แต่ถ้าใครที่เป็นมือก๊วนตีแบบอยากได้ความสบาย อย่างเช่นผู้หญิงก็ขึ้นเอ็นอันนี้ไปได้เลยค่ะ
อืมอืม
สองสาม เดือนยังไงก็ไม่ขาด บางทีแบบมันอาจจะหย่อนก่อนก็ได้เนาะ
อืม ใช่ใช่ผู้หญิงเนี่ยอันนี้
อ๋อ
อ่า
คิตตี้คือสีน่ารักมาก มันเป็นแบบฟ้าพาสเทลแล้วก็ชมพูพาสเทลนะคะ เขาเรียกว่าถ้าเพื่อนๆในก๊วนที่แบบมีไม้ซ้ำกันเยอะๆเราไม่อยากขึ้นซ้ำใครแล้วอยากได้ความ cute น่ารัก
<laughs>
นี่คือแบบไม้ของเราเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ วี เอส หกสิบสาม เค ที ก็คิตตี้แล้วกันนะ เป็นรหัสของคิตตี้เขานะคะ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ สามร้อย บาท
อืมประมาณนี้
ถ้าไปเจอในซูเปอร์สปอร์ตก็จะเห็นของวิกเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สามร้อย บาทหมดเลยนะ สามร้อย บาทและ สามร้อยเก้าสิบ บาท แพงขึ้นมา เก้าสิบ บาทนะคะ ในมือพี่เปอร์ค่ะ
อ่ะก็อันนี้จะเป็นกลุ่มเส้นเล็กเหมือนกันนะแต่ว่าเล็กออกไปเกือบกลางๆแล้วพวกนี้คุณสมบัติคือมันยังให้แรงดีดที่ดีอยู่แต่ก็ให้ความทนที่มากขึ้นด้วย
อืม
มากกว่าเส้นเล็กๆเลยและการ control ลูกมันก็จะคะแนนเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ที่เรานำมาจริงๆมันจะมีเอ่อโยเน็กอีกตัวหนึ่งที่ก็มีสเปคแบบนี้เหมือนกันนะคะก็จะเป็น
ใช่เช่น Ultimax
หกสิบหก Ultimate
อ่าหกหก
หรือ
Xbox หกสิบห้า
X หกสิบห้า และในมือพี่เปอร์ก็จะมีตัวนี้ หนึ่ง หนึ่ง String หกสิบหก X Boost แล้วก็อันนี้เป็นสีรุ้งเป็นสายแฟชั่นนะคะ
อ่า
ขนาด หกสิบหก เหมือนกันแต่เป็นสี rainbow นะ มีทุกสีเลย
เอ พี หกหก ตัวนี้ก็ฮิตนะ
นิยมใช้กันนะคะ แต่ทำไมพี่เปิ้ลไม่ใช้ล่ะเขาฮิตอะ
อืม ไม่ไหว อืม ไม่ไหว ไม่ไหว
ต่อไปค่ะพี่เปิ้ลคะ
อ่าแล้วก็จะมีของ Fillet เหมือนกัน
Fillet
ใช่ หกหก ตัวนี้ก็โหคะแนน control ก็เต็มเปี่ยม
Plus คะแนน control เยอะมากดูข้างหลังซองแต่ละคะแนนนะคะ
อืม
ทั้ง power control hitting sound repulsion ก็คือแรงดีดนะคะ tension lock นี่คืออะไรคะ เวลาที่เราขึ้นเอ็นแล้วมันจะเอ็นไม่ถ่างเหรอคะ tension lock
อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน
tension lock เราไม่แน่ใจว่าความหมายของตัวนี้คืออะไร ถ้าเดาๆกันก็หย่อนช้าหย่อนยาก ยังคงความ
เดานะ เดานะ
เดาเดาอยู่เดาอยู่คิดว่าคิดว่านะคะ
คิด คิดว่าอย่างนั้นเออ
ถ้าเอ่อแบรนด์ Fillet ทราบก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ แล้วก็ตัว durability ก็ให้เก้าเหมือนกัน โอ้นี่เขาคงทนมากเลยนะ
ก็หกหกเนี่ยมันจะเริ่มทนละ เริ่มขาดยาก
เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม แต่บางคนก็ตบขาดทุกอาทิตย์นะ
โห ถ้าตบขาดทุกอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวไปติดตาม อี พี ถัดไปเลยแล้วกันนะคะ จะแนะนำเป็น เอ็น ที่เหมาะกับสายบุกเลย แล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยน เอ็น บ่อยๆนะคะ เพราะว่า เอ็น แต่ละตัวนี่พอเห็นราคาก็ สองสามร้อยนะคะ
อืม
สองร้อย นี่แทบจะไม่เห็นและ สองร้อยสามสิบ นี่คือเริ่มเริ่มต้นที่เห็นกันนะคะ
ใช่ ที่เห็นหมดเนี่ยเป็น เอ็น ที่แบบว่าระดับ high high end หมดเลยนะ ตัวท็อปหมดเลย
ก็ระดับนักกีฬาระดับโลกก็ใช้กันนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายบุกนะ เดี๋ยวจะมารีวิวใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็น อี พี เริ่มต้นของตัว เอ็น ไม้แบดนะคะ อย่างตัวนี้เอ่อ หนึ่งหกหก X String Boost นะคะ ตัวนี้เรา
เราก็ลองแล้ว
ลองแล้วขึ้นมากับตัว หนึ่งร้อย Aero Flash X Zoom ยี่สิบแปด ปอนด์ ก็ตามสเปคเขาเลยนะ เหมือนว่ามันมันนุ่มเด้ง
ตีดีตีดีใช่
มันนุ่มมันเด้ง
นุ่มแล้วเด้ง
ตีมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันก็ยังไม่ได้มีขึ้นขุยที่ตัว เอ็น นะคะ ตรงที่เป็น Sweet Spot ก็จริงๆคุณสมบัติของแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน แล้วก็พยายามทำให้มันทนขึ้นนี่แหละ เพราะคนอาจจะบ่นว่าแบบตีแล้วมันมันอาจจะขาดง่าย ซึ่งจริงแล้วการตีแล้วขาดง่ายจริงๆก็มีหลายองค์ประกอบอีกเหมือนกันเนาะพี่เปิ้ลนะคะ
อ่ะอยู่ที่คนด้วยใช่
อ่าอยู่ที่การตีตีแป๊กไม่แป๊กลักษณะการตีเป็นยังไง
อ่าใช่
หรือว่าตอนที่ขึ้นเอ็นมาขึ้นมาความตึงเท่ากันหรือเปล่าแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่
ก็อาจจะมีหลากหลายปัจจัย ใครที่ใช้เอ็นแบบไหนอยู่นะคะ หรือว่าเป็นตระกูลเอ็นเส้นเล็กที่เราเราแบบเอามารีวิวในวันนี้นะคะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ อยากให้ลองมาแชร์คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันใต้ล่างคลิปนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังอยากจะมองหาเอ็นไม้แบดอยู่นะคะ ก็จะได้เหมือนกับแลกเปลี่ยนหรือว่าแชร์ข้อมูลกันได้นะคะสำหรับใครที่มักจะเลือกขึ้นเอ็นเส้นเล็กๆนะคะทำไมเราถึงไม่ค่อยนิยมขึ้นเอ็นเส้นเล็กๆแบบปอนด์สูงๆเช่นสามสิบปอนด์ค่ะพี่เปอร์
อืม เหตุผลแรกก่อนก็คือมันจะขาดง่ายนั่นแหละ เพราะเส้นมันเล็กมากอย่างเช่น ศูนย์จุดหกสาม เนี่ยไปขึ้นตึงมากๆ ยี่สิบแปด ปอนด์ขึ้นไปถ้าขาตบเยอะๆอ่ะเดี๋ยวก็ขาดอันที่สองก็คือว่ามันจะกระด้าง feel จะไม่เหมือนกับเส้นใหญ่ๆไปขึ้นตึงๆมันจะ soft กว่าก็ความตึงเนี่ยพยายามเลือกให้เข้ากับเราก่อนอย่าเพิ่งไปแบบว่าเฮ้ยเห็นเขาขึ้นตึงๆกันแล้วแบบว่านึกว่าจะตีดีแต่มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะมันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บก็ได้ลองค่อยๆขยับไปเช่นแบบเออถ้าผู้ชายเริ่มต้นก็ยี่สิบห้าปอนด์กลางๆก่อนพอแข็งแรงขึ้นก็ค่อยๆขยับไปยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการขยับขึ้นหนึ่งปอนด์เนี่ยมันมีผลเยอะนะสมมติว่าเราเคยขึ้นยี่สิบแปดปอนด์อยู่เงี้ยเกิดว่าร้านเนี่ยเขาขึ้นแบบยี่สิบเก้าปอนด์ให้ตึงๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันมันแข็งขึ้นใช่
ตีไม่ไป ถ้าเรารู้สึกว่าเวลาตีแล้วเราต้องเค้นหนักมากๆหรือปกติแล้วเหวี่ยงแค่นี้ไป
อืม
แต่วันหนึ่งพอไปขึ้นเอ็นมาใหม่ที่มันตึงมากกว่าเดิม เราต้องใช้แบบ อย่างเงี้ย อันนี้เราจะต้องเริ่มรู้แล้วว่ามันอาจจะมีความตึงเกินไป
อืมอืม อืม เพราะมีบางคนเนี่ยไปขึ้นยี่สิบ ยี่สิบสี่ปอนด์ปกติขึ้นยี่สิบสี่ปอนด์อยู่อะไรเงี้ยแต่เห็นแบบว่าเฮ้ยเขาขึ้นกันบอกว่ายี่สิบแปดปอนด์ตีแล้วโอ้โหดีฟาดดีมากพอไปขึ้นมาแล้วกลับกลายเป็นแบบว่าเหมือนเอาไม้กระดานไปตีอ่ะตีก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ็บด้วยนะต่อไปจะเจ็บศอกเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเอาไว้นะคะ โดยสรุปแล้วถ้าเป็นความตึงที่แนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มเรียนอย่างเช่นเป็นเด็กๆอยู่ พี่เปิ้ลจะแนะนำความตึงที่เท่าไหร่ดี
ถ้าเด็กๆเลยเริ่มเรียนเลยสักยี่สิบสองปอนด์
ยี่สิบสอง ปอนด์ ถ้าเป็นผู้หญิงเริ่มทำงานและเป็นวัยคนทำงานคนออฟฟิศและ
เริ่มที่ยี่สิบสี่ดีกว่า
โอเค ถ้าเป็นผู้ชายล่ะ คนออฟฟิศออกกำลังกายอยู่เป็นผู้ชาย
ยี่สิบห้าปอนด์เลย
ก็จะเป็นความตึงที่ทางเราแนะนำนะคะ ก็อาจจะลองดูก่อนว่าตัวเองเคยใช้แบบไหนมา
ใช่
แล้วก็มีปัญหาอะไรก่อนที่จะขยับขึ้นมาหรือความตึง
พอแข็งแรงขึ้นเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นไป
ถ้าใครที่มีคำถามสงสัยอยากจะรู้เรื่องอุปกรณ์นะคะ ก็ทักเข้ามาคุยกับเราที่ ไลน์ แอดจองนาวนะคะ เราก็จะมาตอบแต่อาจจะช้านิดนึงนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ครบทุกคนเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามาตอบช้าก็ใจเย็นๆกันก่อนนะ <laughs> แชทมันเยอะมากนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ